พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ทนร้อนทนลำบาก มาร่วมชุมนุมในเวทีประชาชนของเรา และผมต้องขอขอบคุณ สื่อนะครับที่มาถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถมาร่วม เวทีที่สามเสนกับเราได้ได้มีโอกาสได้ติดตาม การปราศัยครั้งประวัติศาสตร์ บนเวทีนี้นะครับผมอยากจะบอกกับพี่น้องที่อยู่ข้างหลังมองไม่เห็น มีสื่อจากต่างประเทศ สัมภาษณ์ผมเมื่อสักครู่สื่อจากอังกฤษ สื่อจากจีน สื่อจากทั่วโลก ให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวประวัติศาสตร์ของพวกเรา เราอย่าไปสนใจครับ วันนี้ อภิปรายในสภา รัฐบาลไม่ยอมให้มีการถ่ายทอดผ่านช่อง สิบเอ็ด ไม่เป็นไรเรามีทีวีของประชาชนไทย พี บี เอส ถ่ายทอดแทนช่อง สิบเอ็ด ของรัฐบาล วันนี้ การมารวมตัวชุมนุมของพี่น้อง หลายหมื่นนับรวมเกือบแสน อาจจะไม่ได้เป็นข่าวผ่านช่องหลักช่องของรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ แต่ความใจแคบของรัฐบาลไม่สามารถที่จะปิดหูปิดตา พี่น้องประชาชนที่วันนี้รู้แล้วครับว่าพวกเราไม่ยอมรัฐบาลทรราชออกกฎหมายล้างผิดคนโกง พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย เรามารวมตัวกันอยู่ที่สามเสนนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างยิ่ง หลายๆท่าน อาจจะไม่ทราบนะครับว่าชื่อเดิมสามเสนเนี่ย คือสามแสน โบราณเขาเรียกว่าสามแสนเพราะ โบราณเล่าว่าเคยมีพระพุทธรูปตกลงไปในคลอง เจ้าเมืองในยุคสมัยนั้นระดมพลมาสามแสนคนไม่สามารถอุ้มพระพุทธรูปขึ้นจากคลองได้ วันนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเรามากันถึงสามแสนคนหรือไม่ แต่เท่าที่มาผมมั่นใจว่าสามารถอุ้มโจรเข้าคุกได้ครับ พี่น้องครับ พูดถึงโจร และไหนๆเล่าถึงเรื่องในอดีต มีนักปราชญ์สมัยกรีกโบราณ เคยพูดคำคมไว้ เขาพูดว่า ถ้าเรา ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง เราจะถูกลงโทษ ด้วยการถูกปกครองโดยโจร วันนี้ พวกเราได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับ ว่าเราไม่พร้อมเราไม่ยอมที่จะให้โจรมาปกครองเรา ส่วนใครเป็นโจร ใครเป็นพระเอก วันนี้เราไม่ได้มาตัดสิน แต่ที่แน่ชัด ก็คือกฎหมายนิรโทษกรรมที่เขากำลังพยายามผลักดันอยู่ในสภา เป็นกฎหมายอุ้มโจรชัดๆ และพี่น้องครับ ในขณะที่พวกเราอยู่ที่นี่ พรรคพวกผม รวมไปถึงท่านหัวหน้าพรรค คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ในสภาคัดค้านต่อสู้ทุกกระเบียดนิ้วส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องของเราในสภาด้วยครับ พี่น้องครับ เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ สาเหตุเป็นเพราะเรารับไม่ได้ ว่ามีรัฐบาลอ้างเสียงข้างมาก ในการออกกฎหมาย ช่วยล้างผิดให้เจ้านายและพวกพ้องของตน มีคนพูดมีคนวิจารณ์กฎหมายฉบับนี้ ว่าร่างเดิมที่เขาเสนอเข้าเนี่ย มันไม่เหมือนกับร่างที่ออกมาให้กับพวกเราพิจารณาในวาระสองวาระสาม มีคนเปรียบเปรยว่า ร่างที่เข้าเนี่ยหน้าเหมือนแมว แต่พอออกมาทำไมเปลี่ยนเป็นหน้าเหมือนหมา แต่พี่น้องครับ ภรรยาผมเนี่ย เขารักทั้งแมวทั้งหมา ถ้าผมไปเปรียบเทียบกฎหมายนี้ กับแมวกับหมาของเขาผมกลับบ้านไม่ได้แน่นอน เพราะผมยืนยันว่า หมาทุกตัวที่บ้านผมหน้าตาน่ารักกว่ากฎหมายฉบับนี้แน่นอน พี่น้องครับ ที่รัฐบาล อ้างเหตุผลแต่แรก ผลักดันกฎหมายฉบับนี้เข้าสภา เขาอ้างว่าเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับสังคม เขาอ้างว่า กฎหมายฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่การปรองดอง แต่พี่น้องครับผมขออนุญาตเท้าความสั้นๆให้กับพวกเรา ว่าแนวทางการไปสู่การปรองดองเนี่ย ความจริงมันมีการพูดคุยตกผลึกกันมาก่อนแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่สี่แยกราชประสงค์กรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาที่เราเรียกสั้นๆว่าคอป มีอาจารย์คณิต ณ นครเป็นประธาน ขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง และนำไปสู่ข้อเสนอแนะเพื่อที่จะได้มาซึ่งความปรองดองในสังคม เมื่อคุณอภิสิทธิ์ได้ประกาศยุบสภานำไปสู่การเลือกตั้ง ในช่วงการรณรงค์หาเสียง ผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ประกาศเป็นนโยบายสำคัญนโยบายหนึ่งของพรรคเพื่อไทยว่า เขาจะเดินหน้าไปสู่ความปรองดอง ด้วยการฟังและเชื่อความคิดเห็นของคอป แต่พี่น้องครับ สุดท้ายแล้วคอปมีข้อสรุปออกมา ไม่ได้ตรงต่อความต้องการของทางพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตรงต่อความต้องการของพี่น้องเสื้อแดงณเวลานั้น ถามว่าที่คอปมีข้อสรุปนั้นคืออะไร มันเกี่ยวโยงครับ กับความพยายามในการออกกฎหมายฉบับนี้ ที่เดิมทีบอกว่าออกมาเพื่อนิรโทษกรรมผู้ที่มาร่วมชุมนุมทางการเมืองและผู้ที่มาแสดงออกทางการเมือง เราเอง ได้ประกาศตั้งแต่แรกว่าเราไม่เชื่อ เพราะเรามั่นใจ ว่านั่นคือการสับขาหลอกของพรรคเพื่อไทย สุดท้าย เข้าสู่กระบวนการพิจารณากฎหมาย ก็จะใช้ อำนาจเสียงข้างมาก ในการแก้กฎหมายเพื่อให้ตอบโจทย์เจ้าของพรรคตัวจริงของเขา และสุดท้ายก็ได้เกิดขึ้นตามนั้นจริง เกิดขึ้นแบบไม่มียางอายครับพี่น้อง สสผู้เสนอ ให้มีการแก้มาตราสำคัญในกฎหมายนี้เพื่อเปิดทางให้คุณทักษิณชินวัตรสามารถกลับบ้านได้อย่างเท่ๆตามความต้องการ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนชัดเจนครับ ว่าที่ทำไปเพื่อทักษิณ ที่ทำไปเพราะทักษิณขอมา พี่น้องครับ นี่คือ ที่มาของกฎหมาย และกฎหมายฉบับนี้ถ้าออกมาแล้วจะมีผลอย่างไร มีผลอย่างไรต่อประเทศชาติของเรา พี่น้องประชาชน หลายหมื่นคนที่อยู่ณที่นี่เข้าใจแล้ว ว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นภัยอันตรายอย่างยิ่งกับลูกหลานและอนาคตของประเทศชาติ คุณทักษิณ ได้ประกาศว่าขอโอกาส สวัสดีครับพี่น้อง บนรถไฟขอบพระคุณครับ โบกไม้โบกมือทักทายกันทุกขบวนรถ พี่น้องครับ ก่อนที่ผมจะบอกว่าคุณทักษิณได้พูดไว้ว่าอะไร ผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าวันนี้เนี่ย เรามีแนวร่วมทั่วประเทศจริงๆตั้งแต่ผมทำงานการเมืองมาเกือบสิบปี ผมไม่เคยเห็นนะครับว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนทุกอาชีพ มีแนวคิด มีมุมมอง ที่ตรงกันมากถึงขนาดนี้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีผลต่อบ้านเมืองของตนเอง วันนี้ ผมอยากให้พี่น้อง ส่งเสียงเป็นกำลังใจ ให้กับ ภาคธุรกิจที่วันนี้เขารวบรวมความกล้าหาญออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนไม่เห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรม พี่น้อง เดินทาง บนทางด่วน จะเห็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ มีรูป นายกยิ่งลักษณ์ ถ่ายควบคู่กับ ผู้บริหารภาคเอกชน ภายใต้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน วันนี้ผมอยากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์ ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้รับข่าวสาร องค์การต่อต้านคอร์รัปชันที่คุณยิ่งลักษณ์ไปถ่ายภาพโฆษณากับเขาว่าจะยืนหยัดเคียงข้างต่อสู้ คอร์รัปชันกับเขานั้นเขาออกมาต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ของรัฐบาลคุณแล้ว เขาได้ไปยื่น ศาลกับ สหประชาชาติ ยู เอ็น วันนี้เขาไปยื่นจดหมายกับสถานทูตทุกสถานทูตในกรุงเทพมหานคร บนเวทีแถลงข่าว มีตัวแทนของสภาตลาดทุน ผมเนี่ยโตมาในแวดวงธุรกิจการลงทุน ผมบอกให้เลยครับ ว่าตามปกติเนี่ย พวกเราที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นเนี่ยเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างใกล้ชิดทุกวัน แต่ที่เราติดตามเนี่ย เพราะไม่ได้ห่วงอะไรหรอกครับเราห่วงว่าจะมีข่าวอะไรที่จะทำให้หุ้นเราตกบ้าง แต่วันนี้ ตัวแทนสภาตลาดทุน ออกมาร่วม นั่งโต๊ะแถลงข่าวกับองค์การต่อสู้ คอร์รัปชัน และเขาพูดว่า ประเทศไทยจะไม่มีใครมาลงทุน เพราะประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวที่ฝ่ายนิติบัญญัติสนับสนุนการคอร์รัปชัน ส่วน คุณทักษิณ ที่เป็นผู้ได้รับอานิสงส์ จากกฎหมาย ล้างผิดฉบับนี้เต็มๆได้พูดไว้วันก่อน ว่าเขาต้องการ ที่จะให้สังคมไทยเรามีโอกาสได้ กลับไปที่จุดเริ่มต้น เขาพูดว่าถึงเวลาที่จะ set zero กลับไปที่ศูนย์ ผมขอบอกกับพี่น้องครับ วันนี้เนี่ย ที่พี่น้องต้องมาร่วมกันชุมนุม แสดงออกร่วมกันกับพวกเราบนเวที ไม่ใช่เป็นเรื่องสนุกหรอกครับ ผมเห็นพี่น้องกลุ่มนี้เนี่ย ยืนฟังพวกเราปราศัยมาร่วมชั่วโมงแล้ว ร้อนก็ร้อนเมื่อยก็เมื่อยสนุกก็ไม่สนุกตบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราเองเองก่อนครับ ถามว่า ถามว่า ผมอยากจะ set zero กับเขาด้วยหรือไม่ ใครจะไม่อยากครับ ใครจะไม่อยากย้อนเวลา แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมไม่ย้อนกลับไปที่ วันรัฐประหารเหมือนกับคุณทักษิณ ผมไม่มองว่าวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่เป็นจุดเริ่มต้น ของความขัดแย้งทั้งหมดที่มีอยู่ในสังคมในวันนี้ เมื่อสักครู่ผมได้พูดถึงคอป ผมได้พูดถึงอาจารย์คณิต ณ นคร ที่เป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้มีข้อสรุปชัดเจน ว่า จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมดในสังคมของเรา ขอบคุณนะครับ เห็นผมเหงื่อออก จุดเริ่มต้น ของความขัดแย้งในสังคมของเรา เราต้องย้อนกลับไปถึง เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนผมเข้ามาทำงานการเมืองครับ วันนั้นเนี่ย ก็คือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีการพิพากษาคดีที่วันนี้เรารู้จักกันว่าคดีซุกหุ้นภาคหนึ่ง เป็นคดี ที่ผู้ถูกร้อง คือคุณทักษิณชินวัตร ได้อ้างว่าที่ตนทำไปทั้งหมดนั้นเนี่ย บกพร่องโดยสุจริต และ การตัดสิน ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนั้น คณะคอป ได้สรุปว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ของความขัดแย้งทั้งหมด ที่ยังเป็นภาระต่อพวกเราจนถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับ ผมอยากจะอ่าน คำวินิจฉัยส่วนตัว ที่ท่านประธาน ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญในสมัยนั้น ท่านล่วงลับไปแล้ว ท่านชื่อ คุณประเสริฐนาสกุล ผมได้โชคดีนะครับมีโอกาสได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัว เป็นคนดีคนหนึ่ง ที่พยายามที่จะ รักษาความถูกต้องไว้ในระบบการปกครองของเรา ท่านเป็นหนึ่งในเจ็ดเสียงข้างน้อยวันนั้น ที่แพ้ ด้วยคะแนนแปดต่อเจ็ด ในการพิจารณาคดีซุกหุ้นภาคหนึ่ง ท่านได้เขียนคำวินิจฉัยส่วนตนไว้ว่า หัวใจการเมือง คือความไม่เห็นแก่ตัว หากเห็นแก่ตัว และพรรคของตัวแล้วจะเห็นแก่มวลชนได้อย่างไร ท่านเขียนไว้ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ทุกคำพูดของท่านมีความหมายอย่างยิ่งในสถานการณ์วันนี้ แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ ท่านได้เขียนไว้อีกว่า ปัจจุบัน เป็นผลของอดีต และ จะเป็นเหตุของอนาคต ต้องคิดให้ดี และทำให้ดี ในอนาคตจึงจะมีความหวังได้ มิฉะนั้น ผู้ที่สนับสนุนพันตำรวจโททักษิณจะต้องผิดหวังในที่สุด นี่คือสิ่งที่ท่าน อดีต ศาลรัฐธรรมนูญ ได้เขียนไว้เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผมเอามาอ่านอีกครั้ง ด้วยเจตนาที่จะต้องการเตือนสติเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสียงข้างมากที่ยังอยู่ในสภา ขอให้ท่านพิจารณาคำวินิจฉัยคำพูดของท่านอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญไว้ และขอให้ทบทวนบทบาทท่าทีของท่านในสภา ให้เห็นแก่อนาคตของประเทศชาติยังไม่สายเกินไป ที่ท่านจะกลับลำยกเลิกความตั้งใจในการสนับสนุนการล้างผิดของคนที่ทุจริตต่อบ้านเมือง พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องเพิ่มเติมว่าการที่เราออกมาต่อสู้ เพื่อที่จะขัดขวางการออกกฎหมายฉบับนี้โดยพรรครัฐบาลนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้ ด้วยเหตุผลทางอุดมการณ์ ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะ เราอยากที่จะช่วยกันปกป้องระบบการปกครองของประเทศ ระบบการปกครองของประเทศเราทุกคนเรียนมา มีสามเสาหลักบริหารนิติบัญญัติตุลาการ ที่บ้านเรานั้นบริหารกับนิติบัญญัตินั้นไปด้วยกัน เพราะเราเลือกสสสสเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ที่เป็นอิสระอย่างชัดเจนคือฝ่ายตุลาการ เวลาสังคม เราตกลงกันไม่ได้ มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น เราไม่ได้ใช้เสียงข้างมากครับพี่น้องในการตัดสินใจว่าใครผิดใครถูก เราใช้การหักล้างด้วยหลักฐาน ต่อหน้าตุลาการในศาล ทุกคดี ทุกคดี ที่มีการกล่าวโทษมีคำพิพากษาคุณทักษิณชินวัตร ได้เปิดโอกาสให้กับทางคุณทักษิณ ได้สามารถที่จะหักล้างข้อกล่าวหาด้วยหลักฐานทั้งสิ้น คดีที่ดินรัชดาคุณทักษิณกลับมาสู้ด้วยตนเอง พยายามที่จะขุดหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวหาสุดท้ายไม่สำเร็จ ศาลพิพากษาจำคุกสองปี คดีซุกหุ้นภาคสอง และการเอื้อประโยชน์ให้กับหุ้นของตนเองที่ซุกไว้ ศาลพิพากษายึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้าน ทั้งหมด ไม่ได้เกิดขึ้น โดยการฟังความข้างเดียว ทั้งหมดมีการต่อสู้หักล้างกันด้วยหลักฐานในศาล และนั่นคือหลัก ในการ ปกครองบ้านเมืองที่เราต้องยึดมั่นไว้ให้ได้ แต่รัฐบาลนี้ กำลังพยายาม ที่จะลบล้างระบบการปกครอง โดยการใช้อำนาจเสียงข้างมากในการออกกฎหมาย มาล้างคำพิพากษาของฝ่ายตุลาการ นี่คือเหตุผลทางอุดมการณ์ ที่เราต้องออกมายืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุด แต่พี่น้องครับ ผมได้บอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของการปกป้องระบบการปกครอง ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของการปกป้องอุดมการณ์ แต่การต่อสู้ครั้งนี้จะมีผลอย่างยิ่ง ต่ออนาคตความเป็นอยู่ ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ ต่อโอกาสของลูกหลานของเราในอนาคตต่อไป พี่น้องครับ ตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดเดือนกันยายนชี้เห็นชัดครับว่าเครื่องทุกเครื่อง ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยตอนนี้ใกล้จะดับหมดแล้ว ภาษีมูลค่าเพิ่ม เก็บได้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนไม่มีเงินในกระเป๋าจะไปจับจ่ายใช้สอย กรมสรรพากรกระทรวงการคลังไม่สามารถเก็บภาษีได้ ยอดขายมอเตอร์ไซค์ตกฮวบเพราะพี่น้องเกษตรกร ขาดรายได้จากราคาพืชผลที่ตกต่ำ การส่งออกติดลบต่อเนื่อง มองไปทางไหนก็เห็นแต่ดัชนีที่ชี้ไปในทางลบ สุดท้ายใครเดือดร้อนครับ ก็คือพวกเราพี่น้องประชาชนทุกคนต้องเดือดร้อน ถามว่าทั้งหมดนั้น เหตุเป็นเพราะปัญหาทางการเมืองหรือไม่ ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวแต่ผมอยากจะถามพี่น้องครับว่าพี่น้องคิดได้สักเรื่องหนึ่งไหมครับ ว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลได้ทำอะไรเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาปากท้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับพวกเรา รัฐบาลเข้ามาตั้งแต่วันแรก ก็ผลักดันนโยบายประชานิยม ไม่ว่าจะเป็นรถคันแรก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำนำข้าว สร้างความเสียหายให้กับเงินภาษีของพี่น้องประชาชนปีละเป็นแสนแสนล้านบาท แต่สาเหตุ ที่รัฐบาลทำเช่นนี้ ก็เพราะเป้าหมายสูงสุดของรัฐบาล ไม่ใช่การดูแลพวกเราที่เป็นพี่น้องประชาชน เป้าหมายสูงสุดของรัฐบาลก็คือการช่วยเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงคือคุณทักษิณชินวัตรให้กลับบ้านได้อย่างเท่ๆ และรัฐบาล ประเมินว่า พรรคเพื่อไทยประเมินว่า เขาจะทำสำเร็จได้อย่างน้อยที่สุดเขาต้องรักษามวลชนของเขาไว้ และเขาคิดว่าสามารถรักษามวลชนได้ ด้วยการซื้อใจกันด้วยนโยบายประชานิยม และนี่เป็นที่มาครับ ของสาเหตุที่ว่าทำอะไรก็มีแต่เรื่องประชานิยมทำอะไรก็คิดแต่เรื่องของการเมืองและคะแนนเสียงเพื่อรักษาฐานมวลชนไว้เพื่ออุ้มคุณทักษิณกลับบ้าน ดังนั้นพี่น้องครับ จึงเป็นสาเหตุ ที่เราต้องต่อสู้เพื่อส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาล ว่าเราไม่ยอมครับ ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะกลับมาดูแลเรื่องปากท้องเรื่องความเป็นอยู่ของพวกเรา ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะยกเลิก ความพยายามความตั้งใจในการช่วยเหลือคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรสสบุญยอดสสอรรถวิทย์ จากการปฏิบัติหน้าที่ในสภาครับ พี่น้องครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ จึงเป็นสาเหตุที่พวกผมต้องประกาศตั้งแต่แรกว่าเรื่องนี้เราขอสู้ถึงที่สุด มีคนถามว่า ต้องลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยหรือไม่ ผมตอบโดยไม่ต้องคิดครับ ถ้าผมจะขอให้พี่น้องประชาชนออกมาสู้ ผมจะไม่ออกมาสู้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร มีคนถามครับ ว่าการที่เราออกมาตั้งเวที ทนร้อนทนเมื่อยกันแบบนี้ เป็นการเคารพระบบสภาหรือไม่ ผมตอบโดยไม่ลังเลครับก็เพราะผมเคารพผมจึงต้องปกป้องสภาไม่ให้มีพวกมาย่ำยี เอาสภาเป็นที่ฟอกตัวของคนโกง และพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ ร่วมมือกันในการต่อสู้กฎหมายฉบับนี้ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราจะเห็น ก็คือโจรทุกแขนง มุ่งเข้าสู่สภา ทุกคนที่ทำผิดกฎหมาย แย่งชิงอำนาจในสภาให้ได้ เพราะสภาจะเป็นที่ฟอกตัวของโจร วันนี้ผมจึงต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ออกมาเป็นกำลังใจให้กับกันและกัน ออกมาเป็นกำลังใจกับผู้ที่มีอุดมการณ์แนวคิดร่วมกันที่จะปกป้องบ้านเมืองของเรา พี่น้อง ผมขอให้ยืนหยัดต่อสู้กับพวกเราต่อไป ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ค่ำคืนนี้คืนเดียวคงไม่พอ เราสู้กับกลุ่มคนที่มีความมุ่งมั่น ที่สำคัญที่หน้าด้านสุดๆ คืนเดียวไม่พอครับ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพมหานคร ผลัด กันกลับบ้านพักผ่อนได้ คุณสุเทพอนุญาต แต่ทุกครั้งที่กลับ ไปแตะมือกับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านกัน บอกว่าฉันขอนอนหกชั่วโมง เธอไปที่สามเสนทำหน้าที่ปกป้องชาติบ้านเมือง ให้ฉันได้พักผ่อนก่อน ทำได้ไหมครับ พวกเราทำกันได้ไหมครับ ถ้าพี่น้องทำได้ พวกผมก็ทำได้ และผมขอให้คำมั่นครับเรื่องนี้เราสู้ถึงที่สุดจริงๆขอบพระคุณครับ
จึงไม่อาจอยากยืนรักษาค่ายบางระจัน
ขอบคุณครับ เดี๋ยว ทีมงานช่วยมาปรับขาไม้ลงหน่อย เดี๋ยวทีมงานช่วยปรับขาไม้ลง